ครับวันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ ส่วนหนึ่งที่พี่น้องชาวบ้านนะครับ แม่บ้านกลุ่มกองทุนแม่ แล้วก็ตลอดจนถึง
คณะกรรมการหมู่บ้านโดย
กิจกรรม คณะกรรมการหมู่บ้านนักเรียนโรงเรียนบลวได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะจะได้มาช่วยกันน้องได้มาช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มหรือว่าลดภาวะมลพิษนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่ สร้างธรรมชาติให้ดูสวยงามขึ้นนะครับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับ เป็นกิจกรรมที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับถึงผู้นำชุมชนนะครับพ่อหลวงและก็ฝ่ายทาง ข้าราชการครูนักเรียน และพี่น้องชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องเอออย่างแต่เนี่ยพ่อหลวงมีฝ่ายมาพ้องกลุ่มไหนหมออสม
มี กลุ่มกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ครับ
คณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็กลุ่มสตรีแม่บ้าน
อ่า
ทางโรงเรียนโดย ซึ่งวันนี้เราก็มาร่วมทำกิจกรรมคือ
ครับ
ทางนี้มีผลทุกคนรักกัน
อ่า
ก็คือเราพยายามที่ปลูกต้นไม้ไว้
อ่า
เพื่อว่าถนนหนทางเราทางกรรมจะได้มีไม้ผล
อ่า
มีให้ลูกหลานเราได้กินต่อไปทางหน้า เพื่อเชื่อมความสามัคคีในชุมชน
หวัดดีโลกเว้ยหวัดดีโลกเว้ย
กลุ่มผู้นำ ทุกหมู่บ้านเราก็มาร่วมกันปลูก ในการปลูกครั้งนี้ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวัน ยาเสพติดโลก ซึ่งทางนักเรียนบลวก็มาร่วม
ครับวันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ ส่วนหนึ่งที่พี่น้องชาวบ้านนะครับ แม่บ้านกลุ่มกองทุนแม่ แล้วก็ตลอดจนถึง
คณะกรรมการหมู่บ้านโดย
กิจกรรม คณะกรรมการหมู่บ้านนักเรียนโรงเรียน